ครับ มาอีกแล้ววันนี้ หลังจากที่ ได้ กระเป๋า Eberlestock รุ่น bandit กับHigh Speed 2 ไป ผมก็ได้เอา bandit เนี่ยไปใช้ก่อน ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใช้แทน Victos เนี่ยใส่ได้ทั้ง แล็ปท็อป แท็บเล็ตผมใช้ Mac Air เนาะแล้วก็ iPad 11 นิ้ว ก็ใส่ได้แต่ว่ามันหนักก็เลยอยากได้เป้ ก็เลยลองดูใบนี้มันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ เราเคยใช้ของแบรนด์นี้แล้วก็รู้สึกชอบในการตัดเย็บวัสดุความแข็งแรง การกระจายน้ำหนักก็เลยเอามาแล้วก็มาลองใส่แต่ ปรากฏว่าใส่ไม่ได้ ใส่ แล็ปท็อปไม่ได้ ช่อง sleeve ที่ไว้ใส่กระเป๋าน้ำก็คือ ใส่แม่งกระเป๋าน้ำจริงๆก็คือช่องนี้ นะ นี่ ช่องนี้นี่ใส่ได้แต่กระเป๋าน้ำจริงๆอันนี้ iPad นะใส่ไม่ได้ครับติดต้องใส่ด้านนอก จบไปหนึ่งแล็ปท็อปนี่ไม่ต้องพูดถึง ผมซื้อ sleeve ใส่แยกอีกต่างหากก็ใส่ไม่ได้ ก็คือต้องถอดเป็น เพียวๆแล้วก็ใส่เข้าไปในเป้ซึ่ง ก็ดีนะแต่ว่ามัน ตรงก้นเนี้ย มันถึงก้นเวลาเราวางเป้แรงมันก็โดนผมก็เลยต้องเอากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยยัดเข้าไปข้างใน เพื่อเวลาวางเป้มันจะได้ไม่โดนพื้น ก็ใบนี้ก็ใช้งานมาอาทิตย์หนึ่งก็ ชอบ ตัวการใส่แล็ปท็อปก็ พอรับได้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็ช่วงตรงนี้ ที่เป็น คล้ายๆกำมะหยี่ แล้วก็ติดตีนตุ๊กแกได้เนี่ยโอเคเลยแข็งแรง เนี่ยผมก็ติดไว้พวกสายชาร์จพวกอะไรแบบนี้ ช่องด้านหน้า ตัวที่เกี่ยวไว้เก็บหมวกหรือว่าใส่อะไรเงี้ยผมยังไม่ได้ใช้ ก็บอกไม่ได้ ช่องใส่ขวดน้ำก็โอเคผมไว้ใส่กระเป๋าสมุด เล็กๆน้อยๆ ก็ใช้ได้ดีครับ ใส่ขวดน้ำก็ได้แต่ขวดลิตรคงไม่ได้ได้แค่750มิล จบไป ด้านใน ก็ เล็กครับใส่อะไรไม่ค่อยได้เลย นี่ กระเป๋านี้เอาไว้รองด้านล่างไม่ให้ แล็ปท็อปโดน ช่องด้านข้างนี้ ไว้เก็บกล่องแว่นนาฬิกาอะไรก็ว่าไป ตัวนี้มันจะลึกประมาณ นี่ครึ่งแขนผมไม่ถึงครึ่งอ่ะ ครึ่งแขนเลยประมาณศอกกับข้อมือเนี่ย มา ไปฝั่งหนึ่ง เป็นช่องก็ลึกพอสมควร ขนาดเท่ากัน ทั้งหมด 3 ช่องแค่ครึ่งเดียวนี่ครึ่งนี้ แล้วก็เก็บ ประมาณครึ่งฝ่ามือผมแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรผมไว้ power bank นี่ก็ แบบนี้ <coughs> ด้านในที่ไว้ใส่ถุงน้ำผมไม่ได้ใส่ถุงน้ำก็ไว้เก็บของ ไม่มีอะไรมากแค่นั้นเองหมดแล้วการใช้งาน อย่างที่บอก รูน้ำเนี่ยออกแค่รูเดียว ซึ่งอยู่ด้านซ้าย ถ้าคนที่ถนัดขวาอยากเอาสายน้ำเนี่ยไว้ด้านขวาเนี่ยทำไม่ได้นอกจากจะอ้อม แต่ซึ่งมันอ้อมมันก็ลำบากฉะนั้นมันก็ใส่ได้ข้างซ้ายด้านเดียวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ ลองแล้ว เอา hip belt ของ รุ่น ใบใหญ่ผมอะ V69 มาใส่ก็ใส่ได้โอเค แน่นกระชับแต่ว่า หลังเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นคนสันหลังยาว มันจะไม่พอดี โทโซ่ไม่พอดีแน่นอนซึ่งใบนี้ผมปรับสุดแล้วลองใส่มันก็ รู้สึก มันไม่จับไปที่สะโพกมันเหมือนมันลอยขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งมันยากกว่า ก็พอใช้ได้ถ้าไม่ได้แบกหนักแบกอะไร แต่ถ้าแบกหนักก็ไม่ปวดหลัง ฟองน้ำระบายอากาศดี สะพายแล้วรู้สึก ไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนเราอยู่บนร่องเนี้ย มันไม่ค่อยเต็มหลังแต่ว่ามันก็กระชับแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา สุดท้ายแล้วด้านบน เก็บของได้น้อยมากใส่ได้แค่กระเป๋าตังค์บัตรสมุด ช่องนี้ก็ยังไม่เคยใช้จริงๆสักที ก็เก็บปากกาแล้วก็ multi-tool ได้พอดีเป๊ะรุ่น Cirque ของ Leatherman จบ รีวิวสั้นๆ 7 วันแบบ ใช้ไปทำงานทุกวันมีแค่นี้จริงๆถ้าใครจะเอาไปเป็นกระเป๋าใส่แล็ปท็อปอิเล็กทรอนิกส์ไม่แนะนำพังแน่นอน โอเค บ๊ายบาย